ทุกคนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหม กลางเมืองเชียงใหม่ร้านสะอาดเย็นตาโฟเสวยจ้ะทุกคนจ๋าร้านนี้เขาดังมากอยู่ตรงช้างม่อยไม่ไกลจากตลาดวโรรสแล้วก็ไม่ไกลจากซินเวสโฮสเทลเดินมาจากท่าแพถนนชัยภูมิทะลุถึงกันหมดเลยถนนช้างม่อยทุกคนอร่อยเวอร์ทุกคนเมื่อกี้ลงไปคลิปนั้นมันตัดเมมเต็มต้องมานั่งลบเมมกันใหม่ทุกคนนี่เป็นพยานเรามี2ช่อง ช่องนี้นะครับที่กำลังถ่ายอยู่มันปิดกั้นเพราะเราไปตั้งค่าไม่เป็นสาธารณะอันนี้เพิ่งจะแบบโพสต์ได้สำเร็จ ก่อนหน้านั้นพอเราไปโพสต์ใช่ไหมมันปุ่มมันไปปัดไปอยู่ที่ไม่เป็นสาธารณะก็เลยกลายเป็นโพสต์ดูคนเดียวทุกคน จะไม่มีใครเห็นคลิปของเราเสียดายมากค่ะบางคลิปก็ลบไปแล้วไม่สามารถจะเอามาโพสต์ใหม่ได้นี่ค่ะเพิ่งจะรู้สึกตัว เนี่ยค่ะเพิ่งมาลงบางคลิปค่ะไปร้านหลากหลายมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วปรากฏว่าลงไปไม่มีคนดู ไม่ได้ตั้งค่าสาธารณะไงทุกคนคราวนี้เรารู้ตัวแล้ววันหลังคือเคยเกิดเหตุเมื่อตอนสมัยไปลำปางไปร้านเจ้าพญา พญาสุเรนนะฮะ นะไปรีวิวร้านหรูหรามากแต่คลิปไม่สามารถโพสต์ได้โพสต์แล้วไม่มีคนดูเพราะไปตั้งค่าปิดสาธารณะไง เดี๋ยวเรากินเย็นตาโฟเสวยกันนะทุกคนเอาแต่เมาเพราะตรงนี้เราเดินมาถนนช้างม่อยอ่ะนี่ค่ะถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายจากร้านไปใช่ไหมก็สามารถเดินไปกาดหลวงได้ ไปตลาดวโรรสได้ง่ายมากทุกคน นะครับแต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาจากร้านใช่ไหมเราก็จะไปท่าแพได้จำเอาไว้ว่าเป็นถนนช้างม่อยตรงนี้เนี่ยช้างม่อยเห็นไหมมีรถวิ่งไหม นะฮะจะไปโฮสเทลซินเวสที่มีฝรั่งหล่อๆล่ำๆพักเยอะอ่ะก็ไม่ไกลเดินไปเรื่อยๆประมาณ 400-500 เมตรทุกคนจ้าเดี๋ยวขอกินก่อนนะเอาแต่คุย ไว้ อร่อยทุกคน ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะทุกคนจ๋าอร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก อร่อยทุกคน ลูกชิ้นปลา 100% นะจ๊ะ รสมาก อร่อยเลิศ ไม่ต้องปรุงยังได้เลยทุกคนจ๋า ไม่ต้องปรุงอ่ะทุกคนจ๋ามันใช่เลยอ่ะ อ่ะป้อนทุกคน บางคนเขาจะกินลวกจิ้มก่อนเนี่ยทุกคนจ๋าเนี่ยค่ะ ลวกจิ้ม ดูน้ำจิ้มเขาสิน่าทานมากเลย นี่ฮะ อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ น้ำจิ้มก็อร่อย อืม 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 อืมอร่อยมาก อืม อืม อร่อยเวอร์ทุกคน อ่ะป้อน อืม อืมอร่อยเวอร์ทุกคน คนที่มาที่นี่ก็จะกินแค่อย่างสองอย่างไง เขาก็แบบเต็มที่แล้วใช่ไหมล่ะเยอะไง เชียงใหม่นี่เป็นจังหวัดที่ของดีเยอะนะทุกคนธรรมชาติดอยน้ำตกแต่ถ้าในเมืองต้องหาของกินวัฒนธรรมถนนคนเดินวัด นะไหว้พระดวงดีไหว้วัด ไหว้พระนามมงคลนะฮะวัดลอยเคราะห์วัดหมื่นล้านวัดชัยมงคลแล้วก็อะไรอีกฮะวัดดับภัยใช่ไหม แล้วก็หาร้านอร่อยๆกินแบบนี้สุดยอดนะฮะทุกคนอ่ะเล้งต้มเล้ง อืม อืมสะใจมาก โคตรฟินเลยทุกคนเวอร์มากอร่อยเวอร์ เนี่ยถ้าเกิดใครออกจากร้านไปใช่ไหมเดินไปวัดพระสิงห์ก็ไม่ไกลแล้วนะ พระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหารมหาวรชนิดวรมหาวิหารทุกคน ใช่ไหมแล้วก็วัดเจดีย์หลวงวรวิหารก็อยู่ไม่ไกลตรงนั้น ไปท่าแพง่ายมากหาร้านเย็นตาโฟสะอาดเย็นตาโฟเสวยเนี่ย ก็อาจจะไปวโรรสตลาดใช่ไหมแล้วก็ไปวัดพระสิงห์ได้นะถึงกันหมดเลยทุกคนโอ้ยดูสิถ่ายไปพูดไปเลิศมาก คำขวัญประจำจังหวัดเชียงใหม่คืออะไรจำได้ยังทุกคน อืม ดอยสุเทพเป็นสีทุกคน นะฮะประเพณีเป็นสง่าบุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ทุกคนจ้ะ จ้ะ อ่ะลูกชิ้นปลา 100% นะจ๊ะลูกชิ้นปลา 100% ย้ำอีกทีหนึ่งนะฉะนั้นคุณภาพมากทุกคนจ้ะแต่ลูกชิ้นปลาเนี่ยทำจากปลาอะไรทุกคนลองนึกสิ แต่ไม่ใช่ปลากานะปลากานี่เป็นปลาเป็นสัตว์ประจำจังหวัดเขาเรียกว่าปลาตระกูลปลาตะเพียนปลานิลปลาตะเพียนนะฮะ เป็นตระกูลเหมือนปลาตะเพียนเนาะ ปลากามันจะตัวดำๆนั่นแหละเป็นปลาประจำจังหวัดเป็นสัตว์น้ำประจำจังหวัดของเชียงใหม่แต่ถ้าต้นไม้ ดอกไม้เขาใช้ดอกทองกวาวไงทุกคน เป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ทุกคน อืม อร่อยมาก นี่ค่ะทุกคนจ๋า ทุกคนจะเห็นความแตกต่างไหมถ้าเป็นเล้งแซ่บนี่จะเป็นแบบ super spicy ไงทุกคน แต่เป็นซุปกระดูกนี่จะเป็นจืดใช่ไหมฮะ จะต่างกันนะจ๊ะ จ้าทุกคน นี่ด้านหน้านะจ๊ะเราก็จะเดินออกมาเลี้ยวขวาจ้ะ นะฮะก็จะออกไปตรงนี้จะเป็นช้างม่อยทะลุไปตรงนั้นจะเป็นคูเมืองทุกคนจ๋าเป็นถนนเลี้ยวขวาก็จะเป็นถนนชัยภูมิจ้ะไปกลับที่พำนักโฮสเทลซินเวสจ้ะทุกคนจ๋า อร่อยนะร้านนี้อร่อยมาสนับสนุนได้เลยทุกคนจ๋าเห็นไหมความงดงามเราได้เจอร้านดีๆเราก็ ต้องคุยก่อนติดต่อไปลุกนะไม่ใช่ทะเลอะทะล่าไปเหมือนช่องบางช่องเนี่ยก็จะเข้าไปเลยค่ะของเรานี้จะได้รู้กันไปว่าเขายินดีต้อนรับเราไหมยังไงคุยกันดีลกันไปทุกคนจ๋านะฮะจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนถ้าไปแล้วแบบเดี๋ยวจะกลายเป็นแหมยูทูบเบอร์ไปอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เขาไม่ได้เชิญเขาไม่ได้ต้อนรับหรือยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆอะไรเงี้ยเราจะได้ดูด้วยไงว่าร้านของเขาเนี่ยยินดีต้อนรับช่องเล็กๆอย่างเราไหมถูกไหมฮะ ประมาณนั้นค่ะบางอย่างบางสิ่งเราก็ไม่สามารถจะพูดออกสื่อได้เราก็เก็บเอาไว้เป็นประสบการณ์ถูกไหมฮะประสบการณ์ว่าอะไร เป็นยังไงอย่างเงี้ยบางทีมันก็มาพูดกันไม่ได้ค่ะว่าร้านนั้นอย่างนั้นอย่างนี้แอบมาดูยอดวิวแอบมาดูคนติดตามว่ามีกี่คนอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเฮ้ยช่องของเราเป็นช่องเล็กๆจริงๆนะแต่มีโฆษณาเข้า20รวมๆนะฮะ2ช่อง100กว่าตัวทุกคนเพียงแต่ช่องของเรามีคนติดตามแค่ช่องเนี้ยช่องหลักเนี่ยนะครับ 4,000 กว่าคนเองแต่เราก็ถือว่าทุกคนมีคุณภาพใช่ไหมฮะร้านต่างๆที่เราไปมาก็ มีดีปังๆจริงๆทั้งนั้นเลยอาจจะมีบ้างที่แบบว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างเงี้ยเราไม่เอามาใส่ใจค่ะทุกคนจ๋าใช่ไหมฮะ อย่างไปเจอโรงแรมไม่คืนค่ามัดจำกุญแจก็มีบางร้านบางโรงแรมเขาก็ไม่ได้ขอค่ามัดจำเลยนึกออกไหมฮะก็มีใช่ไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนว่าบางทีเราเจอในร้านหน้าร้านเนี่ยใช่ไหมฮะการบริการอันนี้สำคัญมากนะครับ นี่เห็นไหมช่องนี้เมมตัดไปเมมเต็มทุกคน มันตัดไปเองค่ะ ความจำเต็มลบแล้วลบอีกไม่พอเพราะบางทีบางคลิปเนี่ยยังลงไม่ได้เพราะว่ามันติดกันเกินไปมันก็จะมีผลต่อการมองเห็นใช่ไหมครับก็ต้องเก็บคลิปเอาไว้ที่เคยถ่ายไปบางคลิปก็ไม่อยากจะลบทิ้งถ้าไม่ลบก็ไม่มีถ่ายอีกอะไรประมาณโลภ นะฮะเพราะแต่ละวันแต่ละปีอย่างเงี้ยบางทีก็มีคลิปดีๆเยอะเลยอยากจะมาลงซ้ำอะฮะทุกคนร้านไหนดีจริงๆเราก็อยากจะลงซ้ำประมาณนั้นเลยทุกคน นี่จ้าทุกคนเราพักที่นี่นะเป็นโฮสเทลที่ฝรั่งอยู่เยอะแล้วก็ฝรั่งหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็ห้องก็มีความเป็นส่วนตัวทุกคนเห็นไหม มีความเป็นแบบปาร์ตี้ นี่ค่ะทุกคน เลิศไหมเลิศเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ